สวัสดีครับ
วันนี้เราจะทำข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้ง
เออเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้าวผัดกุ้งกันนะครับผมเครื่องปรุงมีอะไรบ้างอ่ะโคง
มี
หอมหัวใหญ่
หัวหอม
แครอท
แครอท
มะเขือเทศอันนี้อะไรไข่กุ้งคะน้า
และมะเขือเทศ ผัก กุ้ง คะน้า
โอเค โอเคขั้นแรก
กุ้งคะน้า
ขั้นแรกเราอะไร
ผัดผัด
เราใส่นี่เลยหัวหอมก่อนเลยเพื่อ เพื่อที่มันจะได้หอมแล้วก็สุกใช่ไหม
ใช่ครับ
Wow.
อ่า อ่ะกุ้งผัด ว้าว เดี๋ยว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  คิดว่าเบาไฟเออเบาไฟดิ
ปรับไฟเหรอ
อ้าวหอมไหมหอมไหมอ่ะดมดิ นี่ดีไหมดีไหม อ่าค่อยๆผัดไปนี่จับจับอย่างนี้ มีการจับผัดอย่างนี้นะ นี่เออสุกยัง ไม่ใช่สุกหรือยังหอมหอมสุกหรือยัง
ยัง
ยังใช่ไหมอ่ะมา
ก็เราเพิ่งย่างไป
ใช่ไหมนี่เห็นไหม
เฮ้ยกำลังทำ
อ่า ต้องไม่ต้องทำไม่ต้องทำยังเด็กอยู่อ่า
โอ้โห ทำสิแม่ เออโอ้โหเลยนะ
เอาหอมสุกแล้วใส่กุ้ง กุ้ง ใส่ไปเลย
เอามา
ไม่ต้องจับอ่าใส่ไปเลย
จับมาเลย
อ่าเดี๋ยวรอให้กุ้งสุกก่อนแล้วค่อยใส่ไข่ ครับอ้าวมาเร็วนั่ง นั่ง อุ้ยหอมยังหอมยัง หอมกุ้งยัง <laughs> หอมไหม
หอม
หอมนะนะ
เพื่อมีกุ้งตัวหนึ่งตาย
เออต่อไข่
เฮ้ยขอลองมั่ง
เออ <laughs> อ่ะต่ออ่ะทำเอง
เฮ้ยเราก็ขอตอบเอง
อ่ะต่อ <laughs> เฮ้ยกินไม่ได้ <laughs> กินไม่ได้มั่ว อ่ะเร็วเร็วผัดเร็วผัดผัดช่างมันช่างมัน <laughs> เออช่างมันช่างมัน ตายยังสุกยัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร it's okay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 
โอ้โห
no worry no worry อ่ะผัดเร็วๆไม่แล้ว เออ เอา เสร็จก็ใส่ใส่อะไรใส่ข้าวลงไปเลยเนี่ยข้าวเราซื้อมาห้าไม่ได้ไม่ได้กินไม่ได้
ว้าว มันดิบเหรอ
เออมันดิ ใส่ข้าวไปห้าบาท เอาเร็ว เร็ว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 เชฟคุงเร็วเร็ว อ้าวเป็นไงเป็นไงอ่ะ ครัววุ่นวุ่นครับผม ครัววุ่นวุ่น นี่เห็นไหม ดีข้าวเนี่ยนะน่ากินไหมเออเอามามานี่
มาใส่กันเลย
เป็นไงสีสันน่ากินไหม
น่ากิน
อ่ะเดี๋ยวปรุงปรุง ปรุงรสด้วยอะไรขนอ เฮ้ย
Yes!
หน่อยเดียวพอพอพอห้ามเล่นห้ามเล่นห้ามเล่น ห้ามเล่นห้ามเล่น
คนกันเลย
อ่ะปรุงใส่น้ำปลาไปสองหยด หนึ่งสอง หนึ่ง สอง จุกจิกจักจุกจุก
Yes!
อะไรนี่พริกไทย จุกจิกจักจุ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 ก ใส่อะไรบ้างอันนี้ฝาเขียวจุกจิกจักจุกจุก หอมไหม
อ้าวคนเหรอ
โคตรหอมเลย ห้ามไปเหยียบข้าวนะ
เหยียบ
เหยียบสิ
เหยียบแล้ว
โอ้ยน่ากินมาก นะสีสีสันน่ากินมากเลย
ถ้าใครอยากกินก็ลองมาทำได้เลย
ใช่เอาใส่คะน้าว้าวอ่ะ ใส่ว้าว
รู้ว่าไม่ได้ใส่ ว้าว
เอออ่ะจับจับ นี่เห็นไหม เอ้ยจับ เดี๋ยวเดี๋ยวพอพอ ใส่ซอสหอย จุกจิกจักจุกจุก เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอเค น้องๆหนูๆ ถ้าใครอยากทำเป็นก็ ไปให้คุณพ่อคุณแม่ทำได้เนาะใช่ไหม ใช่ป่ะ
ได้
เอาหนึ่งสองสามวู้ อ่ะวู้ด้วย
หนึ่งสอง
วู้อ่า อ่ะชิมชิม ชิมเดี๋ยว พ่อชิมให้ เดี๋ยวสิ ว้าว โอ้อร่อยเลยอร่อยมาก เนี่ย โอเค จบคลิปแล้วเย้ นี่ครับข้าวผัด กุ้งในตำนาน นะ